ถ้าว่าเฮามีงบอยู่เ้าหกเหรียญเฮาจะเดินเงินแบบใดเพื่อที่จะเทรดให้มันได้กําไรห้าเหรียญต่อหอบแล้วเฮาจะใช้เทคนิคเทรดตัวใดในการวิเคราะห์สบายดีทุกคนยินดีตอนรับทุกคนเข้าสุดซองของวันนาเทดเตอร์เนาะมื่อนี้เนาะคอยจะมาแบ่งปันเทคนิคนึงเนาะที่ว่าใช้งบในการเทรดอยู่เ้าหกเหรียญเนาะอ่า แล้วให้ได้กําไร5เหรียญต่อหอบแล้วเขาจะยุดเนาะ5เหรียญต่อหอบแล้วเขาจะยุดเนาะมาเบื้องน้ากัดเนาะสาหรับเทคนิคเทีตัวนี้ง่ายที่สุดเนาะง่ายที่สุดเลยเดี๋ยวทุกคนเด้อเนาะอ่าตอนนี้คอยอยู่กับกราฟของอีเทเรียมเนาะทุกคนเนาะกราฟของอีเทเรียมเนาะอ่าตามที่ว่าซูมเบิ้งเนาะย้อนเบิ้งนี่กัมันอยู่ในโซนของไซเว่เนาะทุกคนเนาะอ่าและการเดินเงินเนาะทุกคนเนาะงบสะกเหรียญนี่เนาะ เขาจะเดินเงินไม้ถ้ำอิดเนาะไปนึ่งเหรียญเนาะถ้าว่าเสียเขาจะคูณเป็นสามเหรียญถ้าว่าเสียเขาจะคูณเป็นเจ็ดเหรียญและไม้สุดท้ายเนาะเขาจะคูณเป็นสิบห้าเหรียญอ่าถ้าว่าเข้าโบพลาดเนาะหอดซีไม้ติดเนาะเขาจะมีกําไรแน่นอนเนาะทุกคนเนาะมาออเดอร์แรกเนาะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มวิเคราะห์เลยเนาะสำหรับเทคนิคเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับเทคนิคการเทรดเด้อ ขาว่าห่าเลือกที่จะตามซื้อเนาะเขาจะซื้อให้สุดเนาะซื้อตลอดเนาะซื้อทุกๆออเดอร์เลยเนาะอ่าจุดที่ว่าเขาควรใส่เนาะทุกคนเนาะคือจุดที่ว่ามันลงมาต่ำๆเนาะอ่ามันลงมาต่ำๆแล้วเขาจะตามซื้อเนาะภาว่าวินเขาจะหยุดเด้อถวาวาวินเขาจะหยุด้าวะเสียเขาจะไปต่อเนาะอ่าก็คือถ้าสมมติว่าเขาไปวินปุ๊บเนาะแล้วเขาจะหยุดสังเกตเบิรงเนาะ ว่าเฮาสิใส่เทคนิคซื้อไปต่อบอ่หรือว่าเฮาจะใส่เทคนิคขายไปต่อเนาะอ่าถ้าว่าซื้อก็ต้องซื้อให้สุดขายเฮาต้องขายให้สุดเนาะทุกคนเนาะมาออเดอร์แรกเนาะรู้สึกว่ามันลงมาต่ําเนาะเดี๋ยวจะใส่แบบเทคนิคตามซื้อก่อนเด้อทุกคนเนดะ้อตามซื้อก่อนเด้ออ่าตามซื้อก่อนเนาะอ่ามาเบิ่งนํากันเด้อว,ว่ามันจะพลาดจ,จากออเดอร์เนาะไป1เหรียญเด้อทุกคนเนดะ้อเนาะไป1เหรียญอู้ขึ้นงามๆเลยเนาะออเดอร์นี้ ไปเพียงแต่เนงเหรียญเนาะการเดินเงินสําคัญนะทุกคนเนาะการเดินเงินสําคัญเลยเนาะอ่าเราต้องเดินเงินให้เป็นระเบียบเนาะอ่าเดินเงินให้เป็นระเบียบเลยสิ่งสําคัญเนาะถ้าว่าเขาบุพลาทอดซีไมมติดนี่แน่นอนเนาะเขาจะมีกําไรแน่นอนทุกคนเนาะอ่าพอดีว่าคอยนํสาสเทรดแล้วเนาะรู้สึกว่ามันก็ได้ผลเนาะมันสามารถสร้างกาไรได้เนาะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนเนาะอ่าวิ่นไปเนาะออเดอร์แรกเนาะทุกคนอ่าเดี๋ยวเขาจะ ไปต่อเนาะไปหนึ่งเหรียญคือก่กอเด้อทุกคนเด้อแล้วบัณน,นี้เนาะให้เฮาเลือกเอาเลยเนาะว่าเฮาจะซื้อต่อบบเนาะหรือว่าเฮาจะขายเนาะหรือว่าเฮาจะตามขายอ่ามันมีอยู่ธสองทางเลือกเนาะอ่าโอเคเนาะมา <c oughs> โอเคเดี๋ยวจะขอตามขายเด้องบัณน,นี้เด้ออ่าเฮาเลือกที่จะขายก่อนเนาะบัณน,นี้เนาะเอามาเบิ่งน้ำกันเด้อถ้าว่ามันบ่ลงแดงออเดอร์น,นี้ ออเดอร์ตัวไปเฮ้าก uh, uh, okay. ็ยังสีขาดอีกคือเก่าทุกคนเนาะอ่าเฮ้าก็ยังสีขาดอีกคือเก่าเด้ออ่ามาลุ้นเบิ้งเนาะแต่ว่าถ้าว่าเราสังเกตเบิ้งเนาะแทงเทียนตัวนี้เนาะยังซื้อนี่มาหลายขนาดเนาะยังขึ้นไปพอจำตัวอีกทุกคนเนาะอ่ามาเบิ้งนำกันว่ามันจะลงมาแดงให้เฮ้าเดียวพอเนาะออเดอร์นี้เนาะโอเคมาลุ้นเบิ้งนำกันเด้อถ้าว่าพลาดนี่กะเกี่ยมคูณเงินเนาะทุกคนเนาะอ่าเบิ้งส่งนี่น่าจะพลาดแล้วเนาะไปสามเหรียญเนาะทุกคนเนาะไปสามเหรียญเด้อโอเคอ่ะ ผมเป็นอย่างเนาะแต่ว่ามันพลาดกระตามเนาะเ้าว่าเปลี่ยนไปได้เนาะทุกคนเนาะตลาดเป็นเทรนนี่มันจะไซส์แบบพักขนาดเนาะโอเคถึงแม้นว่ามันจะขึ้นสูงสักไหนเนาะในเมื่อเขาเลือกขายไปแล้วเนาะออเดอร์หนึ่งเนาะออเดอร์ต่อไปบอต้องลังเล่เนาะทุกคนเนาะบอต้องลังเลเด้อเขาจะขายลงมาเลยอ่าไปตั้งแต่ซีวีเลยเนาะถึงแม้นว่าตลาดมันจะเปลี่ยนหูแบบใดก็ตามเนาะหูแบบใดก็ตามแต่ว่าการเดินเงื่อนเนาะเขาจะเดินไปบอให้มันพลาดกอดสี่ไม้ติดเนาะ ถ้าว่าเขาพลาดเขาซีไม่ติดแน่นอนเนาะเขาจะขาดทึนไปในรอบนั้นเนาะเขาจะหยุดเนาะถ้าว่าได้กําไรเนาะฮอตห้าเหรียญเขาจะหยุดคือกันเนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ้งว่ามันจะพลาดเนาะซีไม่ติดบอเนาะอ่าตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นไปเนาะโอ้เนาะถ้าว่าเป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะจุดนี้กับแ,แห่งซื้อมาหลายเนาะตามที่สังเกตเบินนน้งเนาะมันยังขึ้นไปพอจับนอนีกเนาะอ่าพลาดไปสองละเห็นไห โอเคบพราเป็นอย่างเนาะเขาจะเดินไปอีกเจ็ดเหรียญนะทุกคนเด้ออีกเจ็ดเหรียญเด้อเนาะอ่าอันนี้จะเดินให้เบิ้งเลยเนาะทุกคนเนาะว่ามันจะพลาดทอดสี่ไม้บ่อเนาะถ้าว่าเขากดขายอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะเขาบอได้วิเคราะห์อย่างเลยเนาะอ่าบอได้วิเคราะห์อย่างเลยเนาะขายเนาะวันนี้เนาะโอเคขายตั้งแต่ซีวีอีกเลยเนาะทุกคนเนาะบรต้องลังเลเนาะในเมื่อเขามีเทคนิคที่ว่าแน่นอนแล้วเนาะการเดินเงินที่แน่นอนบรต้องลังเลเนาะทุกคนเนาะ ไปเลยเนาะไปตามแผนตามเทคนิคของเราเลยเนาะถ้าว่าเข้าบไปให้มันสุดเนาะในเมื่อมันใสได้ผลเขาอาจจะเสียดายเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเข้าใสแล้วต้องไสให้มันสุดเนาะอ่าลักๆเนาะเขาต้องมั่นใจเนาะต้องมั่นใจในเทคนิคหรือว่ารูปแบบที่เขานำใสเนาะในเมื่อที่ว่าเข้าฟุกฝนมาดีแล้วเนาะเขาต้องมีความมั่นใจกับมั่นเนาะทุกคนเนาะอ่าเห็นบอถ้าว่าลงมาออเดอร์นี้เนาะโบมีปัญหาเนาะเขากลได้ทั้งต้นทุนได้ทั้งกําไรกับขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ วินน่าจะบ่มีปัญหาเนาะทุกคนเห็นปะได้มาแล้วเนาะโอเคเธอแม้นว่าเขาจะพลาดถึงสองไม้ติดเนาะแต่ว่าเข้ามาวินเนาะไม้ที่สามเขาก็มีกําไร่แถมยังมีกําไรทั้งต้นขึ้นกับขึ้นมาเนาะอ่าตัวน,นี้เขาก็ได้กําไรมาสามทไปเนาะเขาจะไปนึ่งเหรียญเขาจะไปนึ่งเหรียญนนอ,อ่าร <c oughs> ู้สึกว่ามันขึ้นมาสูงเนอะเดี๋ยวเขาจะขอใส่เทคนิคตามขายอีกเดี๋ยวทุกคนด่าใส่เทคนิคตามข่ายอีก เาขายลงมาอีกเด้อเบิ่งนากันว่ามันจีพานฮทอดสี่ไม้บอเนาะฮะเขาจะตามขายลงมาอีกเห็นบอมันก็ลงมาแล้วเนาะทุกคนก็ลงมาแล้วเนะาะถ้าว่าเฮามีหูปแปบ,บการเทศที่แปบว่าสัจเจแล้วนะเนาะเฮาจะบ่มีความกังวลหรือว่าบ่มีความกดดันเนาะในการออกออเดอร์เนาะทุกคนเนาะล่งไปน้สายเบิ่งเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเฮาขายเนาะเฮาก็ถ้าว่าเสียเฮาจงคูณเงินแล้วก็ขายให้สุดเนะาะอา ถ้าว่าเฮาวิ่งแล้วเนาะเฮาสามารถเลือกได้เนาะว่าเฮาจิตามขายต่อหรือว่าเฮาจิซื้อเนาะทุกคนเนาะโอเควิ่งเนาะหากก็ได้กําไรมาอซี่เหรียญเนาะทุกคนเนาะพอดีเฮาเอางบมาสะฮกเหรียญเด้เนาะอ่ายังอีกบัวหอดหนึ่งเหรียญเนาะเฮาก็จะได้กําไรตามเป้าในรอบนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะอ่เฮาจะไปอีกเด้อจะไปหนึ่งเหรียญเด้ออ่าการเดินเงินเนาะทุกคนเนาะสำคัญเนาะโอเคอยู่กลาบของอีเทียมเนาะทุกคนเนาะโอเคมาเดี๋ยววันนี้เด้อ เขาจะตามซื้อเด้อทุกคนเด้เอเขาจะตามซื้อเด้อมาเบิงบ่งว่ามันจะพลาดไปไหมบอนเนาะอ่าเขาจะใส่ที่นี้ตามซื้อเนาะถ้าว่าพลาดออดเดอร์นี้เนาะเขาจะเดินเงินเป็นสามเหรียญมันจะตามซื้อจนกว่ามันจะวิ่นเนาะทุกคนเนาะอ่าที่นี้ง่ายๆเนาะที่นี้ง่ายๆเลยเนาะโอเค <c oughs> อ่าบ่เป็นอย่าง,นงเนาะทอแมนว่ามันจะลงแดงในออเดอร์นี้เนาะบ่เป็นอย่างเด้อเนาะขอเพียงแต่โอเคขึ้นไปละเห็นไ่ ขอเพียงแต่ห้าเดินเงินเนาะเดินเงินให้ปิดเนาะเดินเงินให้มันต้นทุนซ้ำนี้เนาะบอกพลาดเ่าซีหม่แน่นอนเนาะสมารถสร้างกำไรได้เนาะเอาเสมอซ้ำเนาะออเรอรอนี้อ่าพอไปอย่างถ้าว่าเขาเสมอแบบนี้ทุกคนเนาะเขาเสมอแบบนี้เขาก็ยังสามารถเลือกได้เนาะว่าต่อไปนี่เนาะต่อไปนี่ห้าสีตามซื้อหรือว่าห้าสีตามขายเนาะถ้าว่าเปลี่ยนไปได้เนาะมันขึ้นมาสูงแล้วให้ห้าตามขายถ้าว่ามันลงมาต่ำเนาะให้ห้าตามซื้อเนาะทุกคนเนาะอ่า โอเคมะเดี๋ยวจะขอเลือกเทคนิคเป็นตามขายเด้อตามขายเอาอ่าถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไปเนาะตามขายเดี๋ยวคนเด้อมาเบิ้งน้ำกันเนาะแต่ว่าแนวโนมเนาะสังเกตเบิ้งสองเส้นตัวนี้ผมเดินทุกคนเด้อสังเกตเบิ้งสองเส้นเนาะถ้าว่ามันซีหรือว่าขนาดกันขึ้นไปหน้านี้เนาะมันกมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเด้ <c oughs> อามาเบิ้งน้ำกันเนาะ มันขึ้นเขียวมากเนาะมันย่งบอจับเด้เนาะสังเกตเห็นเนาะตัวนี้มันก็เลยขึ้นมาเนาะถึงแม้นว่าเขาจะพลาดบอ,อ,อไปอย่างนั้เนาะเขาจะไปสามเหลี่ยญอีกเด้อเขาจะไปสามเหลี่ยนี้อีกบอเน้นเนาะที่ว่าเขาจะวิ่นติด,ต,ดติดกันเนาะแต่ว่าเขาวิ่นไม่ได้ไม่นึงเนาะในสีออเดอร์นั้นเขาจะมีกําไรแน่นอนเอขาจะบอเน้นว่าให้มันวิ่นทุกๆออเดอร์เนาะบอเนาะตัวนี้นเนาะเน้นข้อเพียงจะมันบอพลาดเนาะมันบอพลาดฮอตซี่ไม่ติด เรามีกำไรแน่นอนเราทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้กับบอต้องลังเลเนานะในเมื่อเขาเลือกขายแล้วเขาต้องขายให้มันสุดเนาะถ้าว่าวิ่งเพียงแต่ไม้เดียวเนาะเขาจะได้กำไรต่างเป้าเลยอ่าเขาจะได้กำไรต่างเป้าเลยเนาทุกคนเนาะอ่ามาเบิงน้ำกันเด้อว่ามันจะลงมาแดงให้เราได้บอนะออเดอร์นี้เนาะอ่าง่ายๆเนาะทุกคนเนาะก็ล่องไปฝึกฝนก่อนเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็ล่องไปฟึกฝนเนาะหรือว่าฝึกเดโมเนานะล่องฝึกฝนเดโมนีนเนาะ ซิปเท ar, ือเนาะทุกคนเนาะเฮาไซเทคนิคหรือว่าใสโฮแบบนี้เทสเนาะมันพลาดจากเทือเนาะอ่ามันได้กําไรจากเทือเนาะถ้าว่าซิปเทือเนาะมันได้กําไรรุมรวมแล้วเนาะได้กําไรหลายกว่าเสียเนาะแม้ให้เฮาไซเนาะอ่าให้เฮาไซอ่าก็ลองไปฝึกเทสบ้างก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าไปสามเดือนเนาะเมื่อกี้นี้มันเสมอเนาะทุกคนเนาะมันเสมอเด้ออ่ามันเสมอเนาะบอกไปยัง ในเมื่อมันเสมอเนาะในเขาเลือกตามขายแล้วเนาะทุกคนเนาะถ้ากระจาตามขายอีกเด้อในเมื่อเขาไปเสียได้เนาะไม้เนื้อเหรียญเนาะอ่าเขาก็สจตามขายอีกเนาะตามขายอีกเด้อเนาะมาเบิ้งว่ามันจีพารเขาที้ไม้บอเนาะทุกคนเนาะอ่าเทคนิคตัวนี้เนาะมือไม่เนาะวิเคราะห์กราฟบเบินเนาะเอาแล้วลองไปไซส์เบิ้งเนาะอ่าวิเคราะห์แนวรับแนวต้านหรือว่าวิเคราะห์แท่งเทียนยังโบเก่งเนาะอ่าวิเคราะห์เบิ้งว่าเนาะแห้งซื้อแห้งขายยังโบได้เนาะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปฝึกเทรดลองเบังเนาะอ่าขายก็ขายให้มันสุดเนาะซื้อก็ซื้อให้มันสุดเนาะอ่าง่ายๆเนาะขึ้นอยู่กับเฮาว่าเนาะถ้าว่าเปลี่ยนไปได้เนาะมาลงมาต่ำแนี่นี้เฮาเลือกที่จะซื้อขึ้นไปอย่างเดียวเนาะแน่นอนเนาะมันต้องขึ้นเขียวและจังไมเนาะนะถ้าว่ามันขึ้นมาสูงเท่ากับเลือกที่จะขายเนาะเอาเสมอดูแทะอืมเนาะตลาด่วงนี้เนาะอ่ามันกะด ถ้าว่าเปลี่ยนไปได้เหรอก็ทรงที่ว่ามันเสมอหลายวันนี้ก็รอจังบะเบิ้งเนาทุกคนเนาะอ่ะสิ่งสําคัญเนาทุกคนเนาะเดินเงินคือเก่าเด้อเดินเงินคือเก่าเด้ออ่าเดินเงินมันคือเก่าเนาะเดินให้เปลี่ยนระเบียบเนาะอ่ะพะต้องลังเลเนาะออเดอร์นี้เนาะขอเพ่งแต่เฮาวินอีกไม้นึงเนะาะเขาจะได้กําไรตามเป้าเนาะเอา้าขายขายลงมาเนาะ,ะขายลงมาโอเคถ้าว่าผู้ที่หุ้จักสังเกตเบิง่งแทงเทียนพร้อมนี้กะ เป็นการดีนะทุกคนเนาะสังเกตมองแทงเทียนพร้อมนี่กันถือว่าเป็นการดีเลยเนาะอ่าเพราะว่าเราจะจับจุดมันได้ด้เนาะแทงเทียนแบบนี้เนาะมันเคยเกิดมาแบบแบบแต่เนาะทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าเขาไซส์ไปโดนๆดนเนาะสำหรับเทคนิคนี้เนาะถ้าว่าเขาถนัดแน่นอนเนาะเวาสามารถสร้างกําไรได้แบบยาวๆเลยเนาะเขาจะามีความกดดันเนาะอ่าสิ่งสําคัญกัน ขึ้นอยู่กับว่าเฮาานัดฝึกฝนมันสำไใดโอเคทุกคนเนาะสรุปเนาะรอบนี้นี่ได้กำไรมาพกยุดสี่เหรียญเนานะอ่าเนี่เมื่อเฮาได้กำไรมาแล้วเนาะพกยุดสี่เหรียญตัวนี้เนาะเฮาถอนออกเลยเนาะอ่าเฮาถอนออกเลยเนาะแล้วบันนี้ให้เฮาหยุดก่อนเนาะไปเฮ็ดอีอย่างก็ได้เนาะหรือว่าจาาะซิปสร้างหน้าที่แล้วเข้ามาวิเคราะห์ใหมนะ่เนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับเทคนิคนี้ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะการเดินเงินทุกคนได้อ1 3 7 15เนาะ โอเคถ้าว่าเขาบอพลาดฮอดซี่ไหมนี่เขามีกําไรแน่นอนเนาะเดี๋ยวเบิ็งสเตตเมนต์อ่าเห็นบอพลาดฮอดสองไม้ติดเนาะสูงสุดพลาดเพียงแต่สองไม้ติดเนาะสลายมีแต่เสมอเนาะเสมอแล้วก็มาวิ่นนะทุกคนเนาะเห็นบอเนาะการลองไปพึกเทศิึงเด้อทุกคนเด้อเนาะงบเพียงแต่เศร้าหกเหรียญเท่านั้นเนาะเอากำไรห้าเหรียญต่อหอบแบบง่ายๆเลยเนาะอ่าแบบง่ายๆเลยเนาะง่ายๆเลยตัวนี้เนาะทุกคนเนาะการลองไปฝึกสายมึงเด้อทุกคนเด้อเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะกายาตเอามาแบ่งปันให้ทุกคนเนาะสำหรับเทคนิคการเทศเนาะหรือว่าหูแบบการเทศเนาะทุกคนเนาะเฮดมานี่ก่บโบได้เป็นการจักส่วนทุกคนเข้ามาลงทุนแต่ยังใดเนาะทุกคนเนาะแน่นอนเนาะทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะถ้าว่าทุกคนยอมราบความเสี่ยงได้เนาะการลองเข้ามาศึกษาเบิ่งเนาะลงทุนตามจำนวนอาตามจำนวนเงินที่ว่าทุกคนยอมภาพความเสี่ยงได้เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้แกจะลืมเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมาแบ่งปันอีกเนาะนะจักประมาณ2-3สเทคนิคกะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้อทุกคนเด้อเนาะเทคนิคดีๆเนาะทุกคนเนาะก็ลองเอาไปฝึกเทดเบิ่งเด้อทุกคนเด้อลองเอาไปฝึกน้ำายเบิ่งเนาะเทคนิคนี้กะหวังว่าทุกคนจะได้บทเรียนดีๆเนาะทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย